ยผู้หญิงแท้พี่น้อง
สวัสดีครับ
วงนี้คณะนี้ผู้หญิงแท้
ไม่จำเป็นต้องเด็ด ไม่อยาก
กระเทยไม่มีแต่ถ้ามีก็จะดีมากเลยเพราะว่าเป็นพวกเดียวกันกับโคศกมาด้านนี้ใส่ตู้ไปเลยลูกสาวโอ้ยมากันสองคนแย่งกันใส่ก่อนไปใส่ก่อนได้ก่อนใส่ทีหลังได้ทีหลังก่อน
ตอบไม่ถูก วันนี้กระต่ายหวานมาครับน้องกระต่ายหวานนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ก๊อฟครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นใส่ก่อนใส่ทีหลังได้บุญเหมือนกันจ้า
สวัสดีคุณจรันนะครับสวัสดีคุณยายปูครับ
โอ้ย หน้าตาก็ดีนะโอ้ยสาธุเหลือสัก20 บาทไหมล่ะ ลูกสาวพี่สาวเหลือสัก 20 บาทที่พุ่มพระป่า
นี่ทำการแสดงที่
พรุ่งนี้เป็นการอุทิศให้พ่อให้แม่โพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติ
สุพรรณนะครับวัด คลองธรรมครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ
ฝากพุ่มเข้าไปเลยพี่น้อง
ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เหลือสัก 20 นะ เหลือสัก 20 บาทเดี๋ยวไปซื้อของกินโอ้ยเมื่อแต่กี้ลูกสาวคนไหนไม่รู้หน้าตาดีมากเลยมาถึงพุ่ม
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะนี่ เพจคนนี้ฮะ
ไกลไป
พระป่ามาทำบุญแล้วก็ถือแมลงทอดมาด้วยดูหน้าตาแล้วไม่น่าจะกินแมลงทอด
สวัสดี
แต่ว่าเห็นกินแมลงทอดโอ้ยคนกินแมลงทอดที่สุดยอดมากบางคนเห็นแมลงทอดทำใจไม่ได้
สวัสดีทุกท่านเลยครับ มีศิลปินมากมายน้องกระต่ายหวานมาแล้ว
กินไม่ลง
น้องไมค์มาแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วแต่เราจะชอบนะแม่นะ แวะมาทางด้านนี้ก่อนมาเล่นกับตังก่อนเด้อเล่นตังแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ย่อย
ใช่ เดี๋ยวให้ดูหนังหน้าฮะว่าหนังหน้าเป็นไง
ย่อยลงมาเป็นแบงค์20ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ำคืน
นี่ฮะแน่น้องกระต่ายหวานครับ
โอ้ยเอาออกนิดนึงค่ะ
สุดท้ายแล้วเด้อ โอ้ยโด่งสาวพาเพื่อนพาแฟนโดยเฉพาะพ่อแม่พาลูกมาด้วยก็เห็นแล้วชอบเห็นแล้ว
สวัสดีค่ะคนดูเยอะ อาย อายอาย
สวัสดีคร
รักเลยคนับ้านคลองธรรมเราคนใจงามนะใจดีไหมโอ้ยคนใจบุญเยอะเหลือเกินเนาะ
บ สวัสดีครับ
แม่จ๋ามีลูกสาวไปเลยจ้าโฆษกเขาอยากรู้จักจ้าเขาจะติดต่อให้หลาน
สวัสดีทุกท่านเลยครับ
ติดต่อให้หลานคนใจงามนะใจดีแบบนี้โอ้ยอยากให้หลานเขาได้รู้จักพ่อแม่เป็นคนใจบุญใจกุศลถ้าลูกหลานได้เป็นลูกหลานลูกเคยหลานเคยรักสมัย
สวัสดีครับ แม่ เขาให้ไม้กระถินมาไหมพี่
คนบ้านเรานะโอ้ยมันมีแต่ความสุขความเจริญธูปเทียนทอง20 บาทที่สาวใส่ตู้ก่อน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรเววันชักเยเคาะตู้ก่อนเคาะเบาๆนะแม่นะอย่าเคาะแรงเดี๋ยวตู้เขาพังแม่
สวัสดีครับ โอ้ย
เอาเคาะแค่พอสมควร เคาะดังๆสตังค์จะเยอะก็จริงอยู่แต่เคาะให้พอประมาณเคาะดังเกินไปเดี๋ยวตู้พังขึ้นมาเดี๋ยวจะไม่ได้บุญจ้ะเพราะฉะนั้นใส่ตู้เลยเด้อพี่ชายจ้าเด้อธูปเทียนทองยิบไปเลย20
น้องเปย ไม่เท่านั้นแหละคุณดูอ่ะ
บาทชุดหนึ่ง20 บาท2 ชุด 20บาท 3 ชุด20
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
บาทยกไปทั้งกะละมังก็ได้จ้ะเอาไปไหว้พระนะไม่ใช่เอาไปลอยกระทงกระทงก็เลยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีลอยกระทงวันนี้เรามีแต่ลอยเคราะห์โศกโรคภัย
สาวนครสวรรค์สวัสดีพี่แนนจ้าสวัสดีจ้า อึ๊บอึ๊บอู้อู้โทษค่ะ สวัสดีครับ
เสนียดจันไรทิ้งไว้ที่หลัง
โอ้ยตกใจ
พระดีกว่าพระเสนียดจันไรเนี่ยพระก็ปลงอาบัติอีก
ตกดีครับ
น้องนุ๊กคุยกับใครฮะ
เพราะฉะนั้นเสนียดจันไรยิงพระไม่ได้มันก็เลยไปกินหมา
ผม อยากจะไลฟ์สด
อ๋อฟังก่อน
วัด มาวัดก็เลยกลายเป็นหมาที่เรือน
ผมไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดแข่งกับพี่แนน
อ๋อไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
ไปที่เรือนก็มาจากญาติโยมนี่แหละ
ผมจะไลฟ์สดแข่งกับพี่แนนแล้ว
น้องนุ๊กเพชรมานี่นะฮะ
ที่มาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามาทำบุญเสริมดวงเสริมวาสนาบปิดทองเพราะ
มีใครจะให้รางวัลน้องนุกไหมครับ
ไปค่ะพี่แนนมีใครจะให้รางวัลน้อง
ฉะนั้นนี่แหละพระท่านก็ลงวัดจะรับเสนียดจังไรท่านก็ลงมาบาดกัดเขา
มีใครจะให้รางวัลน้องบอลไหม
ไปหาก็ไปกินหมาวัดโอ้ยเราต้องถือยาไปฉีดหมาวัดด้วยนะเพราะฉะนั้นพี่น้องมาร่วมปิดทองกันค่ำคืนสุดท้องค่ำคืนสุดท้ายวันนี้โอ้ย
พี่แนนยังไม่ได้เลยโอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะ
ชีวิตเราทั้งหลายการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีก็คือการสร้างบุญที่จะหนีจากบาปบาปมันที่ตูดมาพี่น้องสมัยแต่ก่อนมันเหมือนเกวียนตามโคเรา
ค่ะ สวยปะล่ะ
อ้าวสวยนะตัวเนี้ย
กำลังมามันเหมือนจรวด F-16 วิ่งตาม
ขุนพล
ทุกวันนี้เร็วกว่าจรวดเวรกรรมแม่จ๋ามันเป็นเหมือนอินเทอร์เน็ต
เสื้อลายพม่านะ
5G กดปุ๊บติดปั๊บเป็น www.w
ว่าไงครับ
จ้าโอ้ยพี่สาวใส่ตู้ไปนะสาธุโอ้
ไม่น่าใช้หรอกไออันเนี้ยไออันนั้นไออันนั้นอะ
แม่จ๋าหยิบใส่ตู้โอ้โหใครติดพกพาป่าคนละร้อยเลยนะแม่โอ้โห
ไออันที่เป็นเงาเงาอ่ะ มันไอ้นี่ไป
สาธุคนใจงามนะใจดีที่มาปิดทองหลวงพ่อยิ่งในปีนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ยไกลเกินพี่แนน
ได้ดีได้ดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นราชการเพราะว่าหลวงพ่อยิ่งเราทั้งนั้นสมัยแต่ก่อนหลวงพ่อยิ่งนี่จะดังสุดในปัตตภีแถวอำเภอหันคาไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อยิ่งสมัยนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่ปูครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ หารางวัลไปตัดผมฮะ
วัดให้นะบุมเงิน
มารู้จักหลวงปู่ฤาษีตาไฟวัดของท่านลำพูเขาส่งเข้ามาจากหลวงตาลำพูแต่ไม่ใช่ปู่ฤาษีตาไฟแต่เป็นปู่ฤาษีตาถั่วซื้อหวยทุกตัวยกเว้นตัวที่ถูก
โอ้ยเต้ มาได้เอามาเถอะมา
เพราะฉะนั้นนี่แหละมาเห็นอาจารย์ท่านโอ้โหหลวงพ่อสมเกียรติวัดท่านสะอาดสะอาดพระท่านขยันก็เลยอยากจะมาช่วยพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่ารักหลวงตา
สวัสดีสวัสดี สวัสดีป้ายุพินครับมีรางวัลออนไลน์ได้นะจ๊ะ
วันนี้ก็มาชักชวนคนทำบุญมีความสุข
ใครถูกหวยบ้าง
มาแล้วเห็นลูกสาวแม่ทองใบลูกชายแม่ทองดีไข่ทองโอ้ยเห็นแล้วก็ชื่นใจเด้อ
อุ้ย ใครถูกหวยบ้าง ให้รางวัลออนไลน์ได้นะสำหรับท่านที่ถูกหวยนะครับ
เพราะฉะนั้นทำเอาไว้พี่น้องเป็นทองกันนี่แหละเกิดมาผิวพรรณวันนั้นจะสวยสดงดงาม
นี่ศิลปินมากมายเลยนะในทีมงานนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ดูพี่สาวฉันที่ใส่ชุดแดงแกเป็นคนผิวขาวนะนี่นะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราเล่นที่วัดคลองธรรมนะครับ
นี่เพราะว่าชอบทำบุญทำทานชอบปิดทองพระไอ้ที่ดำๆแบบโกศกนี่โอ้ชาติก่อนไม่ชอบปิดทองชาตินี้ต้องเรียกปิดทองเอาไว้แม่จ๋า
คลองธรรมนี่ชัยนาทเนอะ คลองธรรมชัยนาทครับคลองธรรม สวัสดีนะครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณป้ายุพินครับรางวัล 500ขอบคุณครับ
ชาติหน้าจะได้ผิวสวย ผิวขาวเคยเห็นไหมพวกดาราก็สวยก็ขาวพวกเขาทำบุญมาเยอะนี่แหละเราท่านทั้งหลาย
ขอบคุณครับ มีศิลปินมากมายเลยนะยกเว้นน้องซันไม่ได้มานะครับ
บุญกุศลอย่าได้ละบุญเราพระอย่าได้เลยเก็บเอาไว้ทุกบาททุกสตางค์ทุกวันทุกเวลา
วันนี้น้องซันติดถ่าย
หยดน้ำที่หยดลงตุ่มแก่และหยดแต่ละหยดเดี๋ยวมันก็เก็บ
วันนี้น้องซันติดถ่ายละครเวทีนะฮะ
ความรักก็เหมือนกันพี่น้อง รักไปเรื่อยๆรักไปเรื่อยๆเดี๋ยวกำแพงมันก็จะแตกความรักก็จะเกิดขึ้นความรักนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นรักก่อนจะรักคน
ใครอ่ะ
ฮะ
อื่นรัก
ใครอ่ะ
ไลฟ์สด
ตัวเองก่อนนะพี่น้อง รักษาศีลรักษาทานรักษาสมาธิเอาไว้ด้วยการทำความดีเหมือนวันนี้แหละ
<laughs> ยิ้มหวาน ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
โอ้โห เอาที่20 บาทมีคนไปจับจองยังนะพี่น้องจับจองก่อนได้ก่อนได้แถวหน้าจับทีหลังได้ทีหลังโอ้ยเวลาเขาจะเริ่มแล้วนะเนี่ย
ครับเดี๋ยว 2 ทุ่มนะครับผมลงนะครับ เดี๋ยวช่วงน้องเปิดที่เลยพี่
ยัง เดี๋ยวเขาก็จะต้องลำก่อน
นะขึ้นมา แล้วก็
วันนี้ไม่มั่นใจว่ามีใครไลฟ์สดด้าน
ลำถวายหลวงพ่อยิ่งแต่เวลา
พอรับ
หน้าไหม
โคเล่นจริงๆ 3 ทุ่ม
เสร็จก็โหเต็มเลยได้เลย
เหลือเวลาอีกไม่นานศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
วันนี้อาจจะเป็นแฟนคลับน้องปุยนะครับ
ช่วงนี้ชักชวนคนทำบุญก่อนเดี๋ยวจะเวลาเดี๋ยวเราก็ใช้เสียงชักชวนไม่ได้ชวนคนทำบุญดีกว่าชวนคนทำบาปพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ทราบแล้วเปลี่ยนนะพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่แหละอยู่ให้รักจางให้เสียดายตายแล้วคิดให้คิดถึง
ที่จะไลฟ์สดด้านหน้านะครับ สวัสดีป้าแววนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับหัวอาจจะฟูไปนิดนึงนะครับเพราะว่า
โอ้พี่ชาย พี่สาวใจสู้เข้าไปเคาะเบาๆพี่สาว
เพิ่งออกจากสวนมาเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เคาะเข้าไปสัพพะโรคสัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะโรคเสนียดจังไรวิ่งวางชักเอง
รีบมาถึงปุ๊บก็รีบแต่งหน้าเลยนะครับวันนี้ หมูว่าไม่หมูปะ
พี่สาวอายุ 60แล้วขออยู่เป็น100
ข้าวผัดไข่เหรอ
ปี
ก็ขอข้าวผัดไข่ไม่ได้
แล้ว
หลวง
ข้าวผัด
ไหนมา
พ่อที่วัด
ลอง
อ๋อเหรอ
อ้วน
กระเดื่องดิกระเดื่อง
มี
ๆวัด
อะไร
กระเดื่อง
ผาช้าง
ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
หรือเปล่านครสวรรค์
ไหน
ไม่รู้ก้อนกระทะ
นี่แหละเรา 101ปี
อ๋อเหรอ
ไม่มีหมูแล้ว
เราต้องอยู่ 102 ปีอย่าไปแพ้พระไม่งั้นเสียค่าพระนะพี่น้องนะ
ไม่มีหมู ข้าวผัดไข่
ทำไม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะลองเลือกเสียงลองได้เต็มที่เลยเด้อ
ข้าวผัดไข่
โอเคโอเค
ลิเกเด้อ
โอเค
ทางโน้นก็ลองทางโน้นทางนี้ก็ชวนกันทางนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกเสียงได้เพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ยังไม่มีโอกาสมา
วันนี้เรามีมะม่วงฮะ อะไรอ่ะพี่เอ้ย
เพราะฉะนั้นได้ยินเสียงนี้แล้วประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแวะมาที่กองอำนวยการก่อนเด้อ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่เข้ามานะครับ
เสียค่ารถคนค่าน้ำมันมาจากบ้านตั้งรถมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่เรือนพี่น้อง
สวัสดีเพื่อนเล็กฮะสวัสดีครับ ตอนนี้ใครจะหางานเชิญเลยนะครับเราต้องการ
แวะมาร่วมกันปิดทองหลวงพ่อยิ่งก่อน 20 บาท แล้วก็ 20
สี่สี่
รับงาน
บาทที่
สี่
นะฮะ
ถุงผ้าป่าทุก
สี่
พี่ไม่อยู่นี่แล้วถ้าใครขาดลิเกบอก
ขออภัยทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดพี่น้อง
ลองสี่
ไม่ได้ถวายหลวงพ่อเจ้าวาดไม่ได้ถวายพระเอาเข้าบัญชีวัดไปเลยก็มีกรรมการดูแลไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหาย
เหมือนแบบถ้าใครขาดเขาถามหาว่าเอ้ยหาลิเกจากไหนอะไรเงี้ย สวัสดีครับ
โอเคโอเค
ไอ้ที่ข่าวออกที่สุพรรณนั้นหลวงพ่อเจ้าวาดเอาเงินวัดหนีไปหมด
ไว้เลย
วัดคลองธรรมเราไม่มีประวัติไม่ดี
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามานะครับ
มีแต่เรื่องดีอย่างเดียวหลวงพ่อท่านสมเกียรติที่ท่านพระที่
ตอนนี้จะไม่มีงานแล้วนะครับเราก็จะกลับไปไลฟ์สดที่
ใจงามน้ำใจดีเป็นพระที่บริสุทธิ์มาก
บ้านนะครับ
ทำบุญกับท่านได้บุญอย่างเดียวพี่น้องทุกบาททุกสตางค์กรรมการเขาดูแลไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวันนี้มาแล้วได้บุญอย่างเดียวได้บุญกลับบ้านไปเต็มร้อยพี่น้อง
คนมอ ตะคนมอญ
เขาก็เยอะอยู่นะแถวนู้นนะ
ไม่มีขาดทุนเพราะฉะนั้นหากได้ยินเสียงนี้แล้วขอเชิญเจริญพร
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลแต่ถ้าเราอยู่กรุงเทพอะตรงไหนก็ไม่ไกล
แวะมาที่กองอำนวยการก่อนเด้อ10 บาท 20 บาทช่วยหลวงพ่อแกบูรณะมณฑป
สวัสดีครับ
ก็ดี
หลวงพ่อยิ่งก่อน
ก็ดี
ช่วยกัน
เดี๋ยวไปอาศัยอยู่ด้วย
ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นค่าไฟค่าน้ำค่าสร้างศาลาค่าบูรณะกุฏิทุกบาททุกสตางค์เกิดประโยชน์ทั้งนั้นเดี๋ยววันหน้าเราก็มาบวชลูกวันหน้าเราก็มาบวชหลานชีวิตเรา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับ
ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง
หัวฟูมากเลยฮะ
ชีวิตไม่มีขาดทุนเรามีลูกบวชลูกมีหลานบวชหลานแม่ได้อุ้มผ้าไตรพ่อสะพายบาตรญาติได้อนุโมทนาสีกาได้อุ้มหมอนโอ้ยมีความสุขอีกเพราะฉะนั้นวัดจะอยู่ได้ก็เพราะชาวบ้านชาวบ้านอาศัยวัดวัดอาศัยชาวบ้านพี่น้อง
วันนี้ไปที่สวนมานะครับไปปูผ้าใบ แล้วก็ไปอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะครับ สวัสดีฮะ
เพราะฉะนั้นนี่แหละเราร่วมด้วยช่วยกันทุกบาททุกสตางค์มาทางด้านนี้เด้อเหลือสัก20
เด็กสักแป๊บก็ต้องแต่งตัวแล้วนะ
บาทนะแม่เด้อเดี๋ยวไปซื้อลูกชิ้นซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อหอยทอดซื้อแมลงทอดซื้อขนมปังซื้อถั่วต้มมะยมดองสัก 20บาทไปฝากตาที่บ้านด้วยอย่าไปมือเปล่านะ
พี่ต้องฉากแรกเลยปะ เอ้ยพี่ฉากสองนี่ว่ะ
ตาแกเฝ้า บ้านอยู่จะมาเที่ยวงานกันทุกครอบครัวเดี๋ยวรถไถมันหายเดี๋ยวของมันหายโจรมันเยอะต้องมีคนเฝ้าบ้าน
ใช่ไหม เขาพีกะ เฮ้ย อ๋อเราให้เขาเล่นรุ่นพ่อก่อนเนาะ
เพราะฉะนั้นมาเที่ยวเสร็จแล้วทำบุญเสร็จแล้วซื้อของไปฝากคนที่บ้านด้วย
เสียงอะไร
นะเพราะฉะนั้นก่อนจะไปก่อนจะกลับก่อนจะไปใกล้จะกลับพี่น้องแวะมาที่กองอำนวยการก่อนปิดทองก่อน
สวัสดีคุณลี่สวัสดีคุณแม่จันยาฮะ เป็นหัวหน้าเองเลย
ได้ดอกไม้ธูปเทียนทอง
ต้องถามว่ามีทุนไหม
เล็กดู
แล้วจุดธูปไหว้พระ
ชั่วโมงนี้
ขยับ
หลวงพ่อเพชรก่อน
หาทุนไหนก่อน
เล็ก
จะปิดทองตรงนี้สักแผ่นก็ได้
ขยับไมค์คล้องใช่ไมค์คล้องเหรอ
หรือจะเอาทองทั้งหมดไปปิด
อยากลงเองเหมือน
อาจารย์
หลวงพ่อที่ก็ได้
กันแต่ว่าเอาทุนไหนก่อนชั่วโมงนี้
ได้หมดพี่น้อง ทำเอาไว้เถิดเกิดมาเป็นมนุษย์ชีวิตเรานี่ก็เหมือนกับ
เล็กเล็ก เล็ก
ไม่รู้จะเอาทุนจากไหนชั่วโมงนี้ก็กรอบเป็นข้าวเกรียบแล้ว
ดอกไม้ที่ไหว้พระนี่แหละจ้า ดอกไม้ทุกๆดอกคือสิ่งบอกอันสร้างสรรค์
เคยเห็นเขาเก็บว่าว
ความ
เล็กเล็กเล็ก
ไหมเวลาเป่าแล้ว
ดีนั้นมัน
เล็ก
แตกอะ
มีเพียงตั้งมั่นตลอดมา
อารมณ์นั้นเลย
ประกาศทุกแห่งหนทุกๆคนคลั่งครวญหาทุกๆดอกคือเหรียญตราทรงคุณค่าแห่งความดีโอ้ที่ร้อยร้อยครั้ง
เดี๋ยวเรา ไมค์ช็อต
พระที่ร้อยจังหวัดอุทิศไป
เหนื่อยเหมือนกันช่วงนี้
และทุกรายเป็นผู้ไร้สายตาทุก
โอเค หายแล้วหายแล้ว
ไม่มีใครเห็นของที่เราทุกรอยครั้งที่ผ่านมา
ไมค์อะไรไม่รู้ตัวเนี้ย
จงอย่าวุ่นวายอยู่ในหูจงเป็นผู้ทุกข์
ไม่ได้ใช้ ใช้ป่ะ
จงเป็นผู้กล้า
ไมค์อะไรนะ
และถ้าโลภโกรธหลงสาวคนเมจือภูมิใจเสนอ
ไม่ได้ยิน
วันนี้เราท่านทั้งหลายมาร่วมบุญร่วมกุศลกันเด้อ
ขอบคุณครับ
วันนี้เรามาละโลภโกรธหลงมาตัด
กระต่ายหวานมานะวันนี้
ลองตีดิตีให้ดูหน่อย
กิเลสกันก่อน อย่าให้กิเลสมันกดเราเอาไว้ไหม
ตัวที่เมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีคุณแม่อุดมรักนะครับ
เราอย่าได้จนอีกอย่าได้เจ็บอีกอย่าได้ป่วยไข้อีกชีวิตเราจะดีขึ้นด้วยการเติมบุญเข้าไปบาปมันก็เหมือนเกลือที่อยู่ในแก้วน้ำถ้าน้ำคือบุญมันน้อยเกลือมันก็จะเค็มแต่ถ้าน้ำเปล่ามันเยอะเกลือมันก็จะจางไปพี่น้องเกลือกับน้ำบุญกับบาปอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้ ช็อต เดี๋ยวเราไว้ ลองขยับดิ
เราทำบุญทำความดีเพื่อหนีบาปนั่นเอง
ขยับตูดดิ
ลิเกดัง
อย่าให้บาปมันตามทันนะพี่น้อง
ลิเกงานเยอะ
มันตามทันเมื่อไหร่ชีวิตเราแย่มีปัญหาเรื่องเดียวมันจะมี
ไม่ได้ ตัวปุ๊กเล็กเล็กหน่อย
ช่วงนี้ต้องหาตังค์ครับร้อน
ปัญหาเป็น 10 อย่าง เพราะฉะนั้นนี่แหละบุญมาถึงแล้ววันนี้ปีนี้แม่จ๋าลูกแม่ยังเดินได้
ลิเกร้อนตังค์นะฮะ
ปีหน้าเราอาจจะเดินไม่ไหวก็ได้เพราะฉะนั้นมาแล้วทำมัน
อะไรลูกกองไฟฟ้าเหรอ ใช่ไหม
ขอบคุณ
มี
ใช่ป่ะ
ครับ
เหลือสัก20 บาทไหมพี่สาวโอ้โห
เดี๋ยวก่อนมันช็อตอยู่
พี่สาวคนใส่เป็นแบบนี้อีกเราต้องทำเอาไว้เตรียมเอาไว้
เพราะว่าเขาเอาพอร์ตมาให้แล้วครับแล้วเราต้องไป
ต้องรู้จักเตรียมตัวก่อนตายเตรียมตายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก่อนเดินทาง
มันเป็นวันที่4 เช้ากลัวกลับไม่ทัน
เตรียมสตางค์ก่อนประเทศเตรียมเป็นเอกก่อนเที่ยวกลางคืนเตรียมเสลื่อยก่อนที่จะมีความรักเตรียมอกหักก่อนที่จะรักไม่เป็นพี่น้องต้องรู้จักเตรียมตัวเตรียมกายเอาไว้แต่จะรักใครท่องคาถาเอาไว้
ที่ของหม่อมอะไรนะหนู หม่อมอะไรนะที่พี่ไปอ่ะ หม่อมเป็ดเป็นของหม่อมเป็ดพี่เล็ก เดี๋ยวว่ากันเพราะว่าแนนมีแคสละครด้วยของหม่อมเป็ดนะครับ
สักวันมันต้องทิ้งเราสักวันมันต้องทิ้งเราเวลากอดแฟนกอดคนที่เรารักท่องเอาไว้ในใจสักวันมันต้องทิ้งเราวันใดวันหนึ่งว่ามันทิ้งเราขึ้นมาเราก็จะได้มานั่งแล้วก็โอ้ยกูว่าแล้วสักวันมันต้องทิ้งเราเพราะฉะนั้นนี่แหละเรารักตัวเองวันนี้มาทำบุญกันพี่น้องรักตัวเองให้เยอะ
เสร็จยัง เพราะ โอเค โอเคโอเค เก็บไปเลยสายเส้นนี้เก็บไปเลยเล็ก หัวจะหักเลย
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแบบติ๊กชีโร่อย่าไปทำเขาไม่มีผัวแล้วยังรักเขาอยู่ไม่เกิดประโยชน์เต็มรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกโอ้ยแล้วก็ร้องไห้ ไม่รู้ว่าเขาหลอกแล้วยังเต ใจให้เขาหลอกอีกอย่าไปเชื่อเขาเชื่อตัวเองไว้ นี่พี่สาวเดินทางมาแล้วมาบูชาธูปเทียนทอง20 บาทพี่สาว เหลือสัก20 บาทไปแล้วเป็นพุทธผ้าป่าให้เด้อโอ้ยให้พ่อให้แม่เป็นโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมติใส่ตู้เลยพี่สาวโอ้ยใส่แว่นมันโคศกเลยนะแต่พี่สาวใส่แว่นแล้วดูดีโคศกใส่แว่นแล้วดูแย่
ไปกระหม่อมหา
ใส่แล้วเคาะตู้หน่อย สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันโตเต ตอนนี้เขาก็เริ่มวันเพ็ญเพ็ญทดสอบปีพาทออกแล้วนะพี่น้องนะ
จากเจ้าแน่เด้อลงก็เรียนหาเจ้าแน่เด้อ
เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็มาทำบุญกันก่อนเด้อเก้าอี้ตัวละ20 บาท20 บาทเก้าอี้พี่น้องอย่าลืมเข้าไปจับจองให้กำลังใจทีมงานลิเกน้องสันไมทองคำด้วยนะต้องหาโอกาสที่จะมาเล่นยากมาก โอ้โห ควันเขาขึ้นแล้วพี่น้องเวทีลิเกไฟไหม้แล้วพี่น้องช่วยกันดับหน่อยไฟไหม้ควัน
ครับช่วงนี้เราขอกราบประทานอภัยคณะกรรมการครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาด
นะ เราได้เท่าไหร่ก็ทำบุญกันก่อน
นะเราขอเวลาโหมลงกันสักครู่นะครับโหมลงจบเราจะหยุดใช้เสียงสักครู่เดียวจะส่งพวกไปด้านหลังแล้วก็ให้คณะกรรมการนั้นได้ขอบคุณจากคนผู้ใจบุญอีกครั้ง
มาทางด้านนี้แล้วพี่น้อง ลิเกก็ยังไม่เล่นหรอกจ้า ก็เริ่มทดสอบก่อน
ช่วงนี้ เราขอสมนสูงเกียรติบรรดาพระคุณท่านรับฟังตามเพลงโหมโรงจากทีมงานวงตรีภาค
โอ้โห แสงสีเสียงเขาเพียบ
และวงตรี
สวัสดี
เลย
ภาค
ครูโอครับ
สวยเลยพี่น้อง
ไทย ทีมงานสอสิทธิ์บุญชัยสังกัดของวิเศษชัยชาญจังหวัด
สวัสดีครับครูโอครับ
บาท20 บาทช่วยทางวัดด้วย
อ่างทอง และทีมงานการแสดงเพชรตะโกวงศกรน้องซันในทองคำคืนนี
เราไปปูเสื่อนั่งโอ้โหคนหนังตายเลยพี่น้องเอาเก้าอี้ไปนั่งดีกว่าสบาย
้ เชิญครับรับฟัง
เก้าอี้สบายนั่งสบายห้อยขาเด้อพี่สาวเด้อสาธุพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุโชคดีมีความสุขความเจริญ คนที่เจ็บก็ขอให้หายคนที่ไข้ก็ขอให้ดีคนที่ไม่มีก็ขอให้มีนะจ๊ะ
มานี่มาลุงอ่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญมาร่วมกันปิดทองหลวงพ่อยิ่งครูบาอาจารย์ของเราท่านทั้งหลาย
เน็ตนะ
นะปีนี้เป็นปีเลขศรัทธาสาธุชนมากัน
เน็ต อ๋อใส่มาแล้ว
ไม่ขาดสายโอ้โหมากันเยอะพี่น้องเพราะฉะนั้นก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปจับจองนั่งดูลิเกก่อนนะพี่น้องเด้อสักชั่วโมง2
อันนี้ฝั่งไหน
ชั่วโมงเก้าอี้ตัวละ20
ถูกปะ
บาท20 บาท 20 บาทเข้าไปนั่งได้บอกกรรมการเขาไปทำบุญปิดทองหมดแล้วไม่เหลือ10
ทำอย่างเงี้ย
บาทแล้วกรรมการเขาให้พี่ชายโคศกเขาใจดีจ้ะเขาให้นะ
จะเจี๊ยบ เสียบข้างบนเมื่อกี้
ทำบุญปิดทองหมดแล้ว
เกี่ยวไง ใครเกี่ยว
เกี่ยว
ไม่มีเงินสักบาทเดียวเป็นของเก้าอี้เขาก็ให้
เอาเหรอ
คณะกรรมการวัดคลองธรรมเขาใจดีจ้ะ นอกจากหน้าตาเขาดีแล้วจิตใจเขาก็ดีด้วย นี่คนใจงามน้ำใจบุญพี่สาวจะมาร่วมกัน ปิดทองกันเด้อใส่ตู้ไปจ้าใส่เก็บเคาะไปด้วยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรให้ลงทันทีเดี๋ยวเราจะมีความสุขความเจริญอย่างเดียวทุกโศกโรคภัยทิ้งเอาไว้ให้หลวงพ่อสมเกียรติท่านปลงอาบัติกับพระเรา เราท่านทั้ง ไปก็ไปปิดทองพระไหว้พระก่อนลูกชายสาธุเด้อโชคดีนะโชคดีนะ พระรักษาเทวดาคุ้มครองรวมนะก็จะมีอาการก็กลัว ไม่ตายเลย นี่ตามข้างหลานเลยเด้อ เดี๋ยวรวมอาจารย์ก่อนจะมีหรือเปล่า
ณสถานีความบันเทิงต่อจากนี้ไป
เดี๋ยวปิดทองข้างลาเลยเนี่ยเดี๋ยวรวมอาจารย์เทวดาก่อน
ทีมงานซ้อมสิทธิ์บุญชัย
โอ้ย
ทำการเพลงบูชาครูต่อได้ทุกงานการแสดงในช่วงแรก
โอ้ย นี่
ร่วมกับท่านดำรงวงศ์นครน้องสันใบทองคำ
เพราะฉะนั้นแค่ร่วม20 บาท20 บาทพี่น้องร่วมโมทนาไปเลยลิเกเขาจะทำการแสดง
เริ่มแล้วจ้ะ
บ้านนอกบ้านในด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังบ้านนอกในกรุงบางทุ่งแดนไกล
ทีมงานการแสดงสายสองท่านผู้ชมที่เคารพรัก
มาร่วมปิดทองหลวงพ่อจริง
จะคุณงานการแสดงหลวงพ่อวันลบปุญญาฤทธิ์
ชุดใหม่เหรอ
เป็นปีเลยนะลูกสาวนะตัวนี้น้องด้วยนะ
น้องปูปิยนุช น้องพีพิยดาหงเงิน
เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
พระเอกน้องแนนนฤพล
คนทำดีความดียังรักษาคนทำความดีให้เงินทองเลย
พระเอกคุณโจยกไทย
บุญต่อบุญพี่น้องเหมือนเรามีข้าวมาไปในหน้าเดี๋ยวข้าวมันก็งอกเดี๋ยวเราก็ได้กินข้าว
ปีนี
เพราะฉะนั้นคน้ทำงานก็ได้เงินเดือนเพราะฉะนั้นข้าวดีบารมีเพิ่ม มันต้องเติมมาจากบุญ
ตัดชุดที่ใครลูก ตัดชุดที่ใครมาเนี่ย
ฮะ
ตัดชุดที่ใครมา
โอน เมียพี่เดียวเมียพี่เดียว
ตัดชุดที่ใครมา อ๋อดีดีอันนี้ดี
ฮะ เมียพี่เดียว
ถ้าหน้ามันสั้นไปนิดนึง
อ๋อ
แต่มันบีบหัวเนี่ย
เออ แน่นไปปะลูกเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกแต่ว่ามันแน่นว่ามันเล็กไป
ต้องยาวกว่านี้ปะ มันต่อได้หรือไม่ได้อะ
สวัสดีครับ
ต่อไม่ได้เนาะ ต้องยาวเหมือนชุดสีชมพูมันจะยาวอะ
นิดนึง จะได้นะไม่เป็นไร ต่อยางเอา
ต่อยาง
ใช้ดิใช้ได้
แม่ล่ะไปแสดงบ่อยปะ
ของแนนมีแคทละครในวันที่4ของหม่อมอะไรหม่อมเป็ด
ที่ไหนอะช่องอะไร
ช่องอะไรไทย PBS อะไรสักอย่างนี่แหละ ไปที่นั่นน่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็น
เฮ้ยแต่นี่อ่ะแต่นี่บ่อยอ่ะเอของน้องตันเนี่ยนะ
ของใคร
ของพี่กบอะมีงานละครบ่อยนะแนน
เหรอ
เออช่วงเนี้ยเอาคนโตอ่ะ
เอาเหรอ
เออ ที่เห็นเขาส่งมา ส่งในกลุ่มมานะ
ของแนนนะไม่ค่อยไปหรอกบางอันมันไม่คุ้มเราก็ไม่ไปแต่ว่าไปเอาประสบการณ์เอา
ไม้
ไปดู มันไม่มีดาวอ่ะไม่มีมันต้องมีแบบสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี
เสียบไง
ของแน่มันเป็นเสียบเงี้ย
อันนั้นเอาอันนั้นมาเสียบไงล่ะจะเอาอันนั้นมาเสียบไง
เอามาเพิ่มมา อันเล็กๆก็ได้นิดเดียว
จะเจ็บเปล่าเดี๋ยวลองดู
ได้ปะ สวัสดีครับ
ยืมดาวหน่อย
ฮะ
ดาว
เหล็กบารมีมายืมดาวฮะลิเกดังยืมดาว
ยืมเลยนะเพราะว่าไม่มี
เอาไปก่อนก็ได้
แนน แนน ไหนดู แนน
ไม่เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวคุณครูตัดคะแนนนะ
มันต้องใช้แบบไฟแช็กกับลนต้องคนเก่ง
นะ มันทำไมลุยจัง
มันเป็นอย่างนี้แหละครับมันต้องเก็บเส้น
เก็บเสร็จแล้วก็ลนนะเหรอ ตัดเสร็จแล้วก็ลนไง
เนี่ยเดี๋ยวไอ้นี้เสร็จอ่ะ ใช้ลนหน่อย มันจะได้เรียบร้อยเนี่ยไม่เรียบร้อย
ครับ
แนน คนไหน ใคร เพราะว่า แม่ ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ครับแม่ เพราะว่าอะไรไหม
ไม่พอกินบอกเขาเลย ไม่พอกิน ไม่
กินแม่เดี๋ยวก่อน
กิน4 ห่อ
แม่ซื้อมาเหรอ นี่ เพราะอะไรรู้ไหม นั้นน่ะคิดว่าจะเป็นแก เข้าใจป่ะ เพราะมันในนี่ไงชื่อนั้นนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัว